ดูเราเต้นก่อน
ดูไหม
จดอยู่เลย
อย่าได้เสียเวลาคุณพี่
เอ้ยเต็มน่ารักน่ารักน่ารักเอ้ย
เฮ้ย ดีนะ
น่ารัก
อย่านะ
หมายถึงว่าการร้องอะดีนะ
เออ
อย่านะ
ไม่ได้แบบ ไอ้นี่ขนาดแต่แบบ
ดูสิ
คุมโทนเสียงตัวเองได้
เอ้ย
ยิ้มอะไร ยิ้มอะไร
อะไร
มันดูเป็นโชว์ที่ smooth เนาะ
ใช่
เออ
มันดูว่ามันเป๊ะ
มันดูเป็น <laughs> เรื่อง